รบกวนเนี่ยหมาเป็นสัตว์ที่ก็รบกวนเป็นอาทิตย์ กัดกันอยู่เงี้ย ทั้งวันเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อไปก็จะมีตัวผู้เข้ามาอีก เริ่มมีตัวหนึ่งก็จะมีอีกสี่ห้าตัวตามมาเนี่ยกัดกันทั้งวันทั้งคืน สัญชาตญาณของสัตว์มัน กระตุ้นนะไม่ต้องมีใครสอนในเรื่อง กามพวกนี้ มนุษย์กับสัตว์ต่างกันตรงไหนเนี่ย ให้เราเห็นข่าวอะไรพวกนี้ออกมาอยู่เสมอนะ นะ ท้องแล้วก็แท้ง ทำแท้ง หรือมีแล้วก็ทิ้งให้เป็นภาระของคนอื่นต่อไป มัน ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ชนิดที่ วิ่งไปตามสัญชาตญาณนี่ จะไปเรียกว่าพ่อแม่ก็ไม่เต็มปากนะ พอถึงวันพ่อวันแม่ทีอย่างนี้นะนึกถึงสภาพอย่างนี้เนาะ นะ นี่เรื่องของโลกก็สรรเสริญว่าเป็นผู้มีคุณ นะพระเจ้าเองก็ทรงสรรเสริญ นะ แต่ทรงสรรเสริญพ่อแม่ที่ทำหน้าที่ของพ่อแม่นะ ทีนี้พ่อแม่ที่ไม่ทำหน้าที่ของพ่อแม่นี่ ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นไป ตามสัญชาตญาณ อะไรมันเรียกร้องนะตัวตัณหาตัวราคะภายใน ตัวโลภะข้างในเนี่ยมันเรียกร้องให้ทำอย่างนั้น นะ เราดูใจเราเองก็แล้วกัน พอเบื่อคนหนึ่งก็วิ่งหาอีกคนหนึ่งเบื่อคนหนึ่งก็วิ่งหาอีกคนหนึ่งอยู่อย่างนั้น มันไม่ได้เบื่อจริงๆ ใน มนุษย์เรามีอะไรเป็นตัวกระตุ้นมี นะรูปารมณ์มีสัทธารมณ์อะไรพวกนี้เป็นตัวกระตุ้น นะ แต่อย่างหมาเนี่ยมี คันธารมณ์เป็นตัวกระตุ้นมีกลิ่นตัวกระตุ้นให้รู้ว่า ตอนนี้ติดสัตว์แล้วนะตอนนี้เป็นสัตว์แล้วถึงเวลาที่จะต้อง แสวงหาความสุขทาง เนื้อหนังพวกนี้แล้วอะไรเงี้ยมันก็วิ่งมาเสพกามกัน นะ นี่เรื่องธรรมชาติที่มันเป็น นะ ส่วนมนุษย์ก็อาศัยรูปารมณ์นะอาศัยรูปที่มากระทบ นะอาศัยเสียงที่มากระทบ นะแล้วก็วิ่งไปตามกระแส ตัณหาที่อยู่ภายในมันชักจูงโยงอยู่ นะถ้าเราไม่มองย้อนกลับมาดูภายในตัวเองก็จะมองไม่เห็น เห็นแค่เป็นเรื่องธรรมดา คนก็ต้องมีคู่ นะมีแฟนมีอะไร มันธรรมดาตรงไหน นะ ที่จริงแล้วมันผิดธรรมดาด้วยซ้ำไป นะ ธรรมดาแบบกิเลสครอบงำกับธรรมดาแบบไม่ถูกกิเลสครอบงำมันคนละเรื่อง นะ ทีนี้ที่คนมันแต่งเนื้อแต่งตัวเพราะเหตุนี้เพื่อกระตุ้นให้คน หันมาดู หันมาสนใจอันนี้เป็นสัญชาตญาณล้วนๆนะ แต่งให้มันดูดีขนาดไหนไม่มีใครมองนี่ประโยชน์ใช่ไหมล่ะ กระตุ้นให้คนหันมาสนใจหรือแสดงกิริยาการอะไรให้มัน เป็นการยั่วยวน เซ็กซ์พิวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอยู่นะ เนี่ยเย้ายวนทางเพศนะ นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างนี้ล่ะ นะมันก็ไป ไปหาอย่างอื่นอย่างเช่น แสดงความสามารถอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนมันสนใจเพื่อให้ได้รับการยอมรับ นะเราพยายามเอาชีวิตไปฝากไว้กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาทั้งชาติ นะเพื่อให้คนโน้นยอมรับเพื่อให้คนนี้ยอมรับ นะแต่ไม่เคยเห็นตัวตน ของตนเองจริงๆนั่นที มีแต่ไปสร้างภาพขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นเขาเขาเห็น นะเขายอมรับเพื่อให้สังคมมันยอมรับอยู่แค่นั้น ไม่ต้องอะไรมากแค่ดวนแม่เงี้ย นะ แม่ผู้ได้รับรางวัลทั้งหลายคือคือแม่ชนิดไหน คือแม่ที่ต้องรวยหน่อย มีทุนทางสังคมสูงหน่อยหรือมีลูกเป็นดารา นั่น แค่นั้นเอง นี่เป็นเรื่องของโลกล้วนๆนะ ถึงวันแม่ทีก็เอาละ ต้องแสดงความกตัญญูกตเวทีแสดงความรัก ซึ่งบางทีก็ดูแล้วน่ารำคาญ นะ ปัญหาก็คือ คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ กำลัง ทำบทบาทของของความเป็นพ่อเป็นแม่ได้อย่างถูกต้องไหม นี่คือชี้นำสิ่งที่ดีงามให้กับลูกเพราะว่า ในช่วงวัยเด็กๆเนี่ย เป็นหน้าที่ของพ่อแม่แล้วที่จะชี้นำทางความคิด นะ ใส่ชุดความคิดอะไรสักชุดหนึ่งที่มันเป็นเรื่องของสัมมาทิฏฐิเข้าไป ในหัวเด็กเนี่ยนะ พอเลยนั่นไปมันก็เข้าไปติดเพื่อนละติดเพื่อนติดแฟนอะไรไปตามเรื่องมันละ นะทีนี้ไม่มีไม่มีโอกาสที่พ่อแม่จะใส่อะไรที่ดีงามเข้าไปได้ละความรับผิดชอบ ความมีน้ำใจความเสียสละความมีเมตตาอะไรพวกนี้ นะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องใส่เข้าไปเพื่อให้ นะลูกเขาได้ มีข้อมูลที่ดีงามอยู่ในจิตใจ นะแต่ส่วนมากใส่กันในวัตถุเลยนะ อัดเข้าไปเรียนแข่งกัน นะ คะแนนเกรดอะไรต้อง ดีกว่าชาวบ้านเขามีเงินก็อัดเข้าไป นะแต่ลืมใส่ไอ้พวกนี้เข้าไปนะใส่คุณธรรมความดีงาม นะก็จะไปโทษใครก็ไม่ได้ทีนี้โทษสังคมก็ไม่ได้ มันเริ่มจากพ่อแม่ทั้งนั้นเลย มันเป็นจุดเริ่มถ้ามองในมุมที่ ที่ดีก็พ่อแม่นั่นแหละจะเป็นผู้ที่ใส่ข้อมูลที่ดีงามนี้ลงไปถ้ามองว่าสังคมมันแย่ก็ย้อนกลับไปดูพ่อแม่นั่นแหละ นะว่าเราไปวิ่งตามกระแสสังคมอะไรเกินไปไหม นะ เนี่ยที่ แข่งกันเพื่อให้ลูกมีที่ยืนอยู่ในสังคมเนี่ย นะยืนแบบไหนเนาะยืนอยู่ในนรก หรือยืนอยู่ในสวรรค์เอาลูกไปยืนไว้ตรงไหน ร้อนรนกระวนกระวายแข่งแย่งแข่งขัน ชิงดีชิงเด่นถ้าเอาลูกไปยืนไว้ตรงจุดนี้แสดงว่า พ่อแม่กำลังโยนลูกลงไปในนรกแล้ว นะ แต่ถ้าเกิดว่า ไปยืนอยู่ในจุดที่ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเมตตากรุณาซื่อสัตย์อะไร ต่อผู้อื่นต่อสังคมส่วนรวมเนี่ยนะแสดงว่าเออเอาลูกไปยืนไว้ในสวรรค์ แล้วให้เขาไปยืนอยู่ตรงไหน นี่คือปัญหา นี่ถ้าเกิดว่าเอาแค่ให้มันออกมาดูโลกจะคิดว่ามันจะไปมีพระคุณอะไรหนา นะ เด็กเขาก็ออกมา ตามกรรมของเขานั่นแหละนะมาอยู่กับพ่อแม่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ นะเกิดมาเพื่อเสวยวิบากกรรมไป มีสักกี่คนที่พ่อแม่ไม่พร้อมเลยแต่ลูกสามารถยืนหยัดเข้มแข็งอยู่ได้ นะแล้วก็เป็นคนดีของสังคมได้ นะเขาก็มาด้วยอำนาจของกรรมเขาเหมือนกันกรรมดีที่ส่งมาเสวยวิบากร่วมนิดหน่อย นะ แต่จะมีสักกี่คนนะ ที่มันจะเข้มแข็งอย่างนั้นได้อย่างกรณีของ ด็อกเตอร์คนหนึ่งที่แม่เก็บขยะขายแล้ว สามารถจะ ตัวผลักดันตัวเองให้จบด็อกเตอร์ได้นะให้เป็นตัวอย่างสังคมได้ถูกแม่ทิ้งอยู่ตั้งสองสามปีทำไมมันไม่ไปเลวซะล่ะ นะไม่ไปตายซะล่ะอะไรเงี้ย แต่ทำไมไอ้ลูกเรานี่อยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาประคบประงมดูแลอย่างดีมันเอาดีไม่ได้อย่างเงี้ยนะ โทษใครก็ไม่ได้นะเริ่มจากพ่อแม่ทั้งเลยโทษที่พ่อแม่ทั้งหมด นะ คนทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้นะ พอมีคู่ก็อยากจะมีลูกในเรื่องปกตินะ นะมีเพื่ออะไร มีเพื่อ บอกให้รู้ว่าฉันก็มีเขาเหมือนกันฉันก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่สมบูรณ์ไอ้พ่อแม่สมบูรณ์ไม่ใช่แค่มีลูก นะแต่ว่าทำยังไงให้ลูกเขา มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ นะ ในสุขไม่ได้แปลว่ามีวัตถุมากกว่าชาวบ้านนะ นะ ถ้าเราสามารถทำได้ก็แปลว่าเออเราทำหน้าที่ของพ่อแม่อย่างสมบูรณ์แบบแล้วถ้าที่สำคัญคือตัวอย่าง ตัวอย่างที่ดีงามเนี่ยมันเริ่มจากพ่อแม่ทั้งนั้นเลย ถ้าตัวอย่าง พ่อพิมพ์แม่พิมพ์พวกนี้ไม่ได้เรื่องซะแล้วไอ้สิ่งที่ปั๊มออกมาก็บิดเบี้ยวไปหมดนะเป็นอย่างนั้น นะ วันแม่ก็แค่สมมตินะ สมมติว่า พระราชินีสวรรคตไปแล้ววันแม่คงไม่ใช่วันที่สิบสองสิงหาแล้วคงเป็นวันอื่นไป นะก็สมมติเรียกกันขึ้นมาแค่นั้นเอง นะแต่ที่จริงแล้วมันเป็น จะเรียกว่าอาชีพก็ได้มั้ง นะ เป็นอาชีพเดียวของโลกนี้ที่ไม่สามารถที่จะเอาออกจากชีวิตได้เลยนะคืออาชีพของความเป็นแม่เป็นลูกนะ นะเป็นผัวเป็นเมีย เลิกกันแล้วก็เป็นคนอื่นไปนะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกนะ มันดึงไม่ออกนะ เอาออกไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้ทั้งชาติ ถ้าลูกชั่วทุกคนก็จะ มองย้อนกลับกลับมาที่ต้นเหตุละ พ่อแม่เป็นยังไงอย่างนี้นะ ถ้าลูกดีพ่อแม่เป็นยังไง นะ มันมองย้อนกลับมาอย่างนั้นนะสรรเสริญก็ ถ้าทำดีก็พ่อแม่ก็ถูกยกย่องสรรเสริญทำชั่วพ่อแม่ก็ ถูกติฉินนินทาว่าร้ายในเรื่องปกติ นะ ยังมีพ่อแม่ชนิดหนึ่งนะพ่อแม่คือ ตัณหาราคะอวิชชาทั้งหลายเนี่ยนี่คือพ่อแม่ ที่มันแฝงฝังอยู่ในใจเนี่ยก่อให้เกิดการเกิดการตาย นะ นะ พ่อแม่ชนิดนี้เป็นพ่อแม่ที่ต้องไม่กตัญญู ไม่กตัญญูกตเวทีนะ ต้องรู้เท่าทันแล้วก็ละวางลงไป นะตอนนี้พ่อแม่ในแบบของโลกก็ดูแลกันไป กตัญญูกันไปทำตามหน้าที่อย่างถูกต้องแต่ไม่ใช่ไปนั่งทุกข์ วุ่นวาย นะ